สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อยู่ครัว ว้าว สีแดงแจ่มแท้วะ <laughs> สะไบนางครับมื้อนี้ ก้อยสะไบนาง เบิ่งสะไบนางต่อนใหญ่ๆ งามๆ ครับพี่น้อง ใส่ยกขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง ต่อนงามๆ สะไบนางหรือว่าสามสิบกลีบ แต่ตัวนี้ขาวครับพี่น้อง โลหนึ่ง ปะ มาลวกนำกันพี่น้อง ลวกดนส่ำใด ลวกเหิงส่ำใด มาเบิ่งนำกันครับ เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนำมื้อนี้ โอ้ หม้อดวด หม้อดวด <laughs> หม้อเดือดลวงๆ อ้าว สะไบนางลงไปครับ บ่ได้ลวกเหิงเด้อพี่น้อง เอาส่ำหนึ่ง โอ้ ลมเย็นว่อยๆ ดีขนาด อยู่ครัวคือเก่าครับมื้อนี้ ดังเตาถ่านคือเก่า ลวกส่ำหนึ่งครับ หม้อเดือดๆ เอาลงแล้วก็คนๆ ส่ำให้สุกส่ำหนึ่งครับ อย่าให้สุกโดน อย่าให้อันลวกโดนนะครับ สุกหลายมันเหนียว จักแม่นบ่แม่นเด้เนาะ เหนียว <laughs> เอาเบิ่งเด้อ บ่าวท้าวบ่ได้ตัด ตัดออกเด้อครับนี่ ประมาณส่ำนี้ จักโดนปานใด โอ้ บ่ถึงนาทีซ้ำมั้ง หรือว่าถึง น่าจะบ่ถึงเนาะ ฮะ
ถึงอยู่
ถึงอยู่ 1 นาทีประมาณ หม้อเดือดๆ ถิ่มลง เซาเดือดเลย เนี่ย เห็นบ่ ถ้าเป็นสามสิบกลีบ หรือว่าสะไบนางสีดำ แพงพี่น้อง <laughs> บ่ได้กินของเพิ่นดอกตัวนั้น นอกจากว่าไปซื้อเนื้อมาจุ จุเพิ่นก็บ่ให้หลายซ้ำ เพราะหยัง เครื่องในมันมีน้อยแล้ววะ มันพอแล้วบ่นี่
เอาบ่
พอแล้วมั้ง นาทีนิดๆ ครับ นาทีกว่าๆ ตักขึ้นพี่น้อง โอ้ เสียงกบฮ้อง มันฝนสิมาซะบ่เนาะ มื้อแลงนี่เนาะ ป๊าด
บรรยากาศข้างสระ
กบฮ้อง บรรยากาศข้างสระกบฮ้อง สระมีกบ กบอยู่ในสระ ประมาณนี้พี่น้อง บ่โดน ลวกคราวหนึ่ง ลวกส่ำหนึ่ง บ่ว่าต้ม ถ้าต้มนี่คือเอาจนเปื่อยจนสุก อันนี้คือลวกครับ ลวก บางท่านเพิ่นลวกแล้วไป เข้าไปน็อกน้ำแข็งบ่ สะไบนางนี่หาซื้อได้นำร้านอาหารแช่แข็งบ่ ร้านอาหารแช่แข็งเนี่ยเนาะ
แม่น
นำตลาด นำตลาดที่เพิ่นเอามาขาย นำตลาด อันนี้โลหนึ่งครับ หรือว่าร้านเนื้อย่างนะครับ ร้านเนื้อย่าง ร้านเนื้อย่างกิโลจั่งซั้น เพิ่นก็หั่นขายอยู่ แต่ว่ามันสิแพงกว่าท้องตลาดทั่วไปครับ โอ้ พุ้นนะ อู้ มาถ่าอยู่พี้ดอก ก้อย มื้อนี้ก้อยครับ ผักกับก็มีหลายๆ ครับพี่น้อง ใบบักกอก นี่ยังเอามากับอยู่ใบบักกอกนี่ ผักหนอก หรือว่าใบบัวบกครับ ผักขา โอ้ ผักขาหรือว่าผักเหม็น <laughs> ก้อยใส่หอม หอมสะระแหน่ หอมชี หอมบั่ว แล้วก็ของเปรี้ยวครับ บักนาว ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม ปลาแดก โอ้ เดี๋ยวๆ ให้มันเย็นก่อน มันสิเซาเย็นง่ายบ่ล่ะ อู้ เป่าติ <laughs> เป่าให้มันเซาเย็น <laughs> สูตรใดน้
อ เป่าเซา
เย็นแล้วก็เข้าปาก ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำ ล้างน้ำเลย เป่งน้ำ ตักน้ำใส่ให้มันเย็น เซาเย็น แล้วก็เฮาก็รินออก
เอาเนาะ
เอาไปรินน้ำออกก่อนครับพี่น้อง ริน มันฮ้อน
แป๊บนึง
แป๊บนึง เพราะว่าหยังว่าติ มันฮ้อนแล้วเวลาเฮามาใส่ข้าวคั่วหัวหอมมันก็สิสุก มันสุกแล้วมันบ่แซ่บเด้พี่น้อง
ข้าวคั่วจะไข่
<coughs> ข้าวคั่วมันสิไข่ อยู่ครัวน้องสาวคือเก่าครับหม่องนี้ ครัวใหม่เพิ่นบ่ได้ไปถ่าย เพราะว่าหยัง มืด ก็เลยบ่ได้ถ่ายครับ อยู่ครัวใหม่เพิ่นยกขึ้นอีก เพิ่นยกครัวขึ้นอีกสูง ยื้อบ่ถึงเลย ครัวเก่านี่ได้ก้มเอาครับ คันแม่นเฮือนก็เฮือนซิงเมียง เพราะว่าหยัง เข้าไปเฮือนซิงเมียงต้องตะหมอบตอบขาเด้ <laughs> แม้แต่พ่อเฒ่าก็ยังได้ก้มยังว่านี่ <laughs> ซิงเมียงเฮ็ดเฮือน เอา ถ้าเบิ่งวิธีการก้อยนะครับ บ่าวท้าวสิบ่ตัดออกเด้อพี่น้องเด้อ เอายาวๆ เลย โอ้ ไฟคือกล้าดีแท้พุ้น จี่หนังมึงเด้เนาะ เซาฮ้อนแล้วบ่
เซาฮ้อนแล้ว
ฮะ
อุ่นๆ พอดี
อุ่นๆ ใส่เบิ่งโอ้
พอดี พอดี
พอดี พอดี เออ ได้เลย เบิ่ง ยำมึงก่อน กรุบเลยครับ เอ้า เบิ่งการก้อยพี่น้อง
ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวใดเป็นตาเผ็ดกว่ากัน
ในปุกกับมื้อนั้นกินกับจุ โอ้ย เผ็ดแฮง ลองเบิ่งในถุงครับ อันนี้ของยาย ลองเบิ่ง ปาด
ก่อนเนาะ
เออ น้อยๆ ก่อน อย่าเพิ่งใส่หลาย กัดบักพริกใส่เอาเด้ ใส่พริก ใส่ชูรสพี่น้อง ใส่ลงไป โอ้โห ข้าวคั่ว ตามด้วยหัวหอม บักนาว เท่านั้นตั๊ว <laughs> ถ้าไปกินอยู่ร้านที่เขาก้อยให้กินเพิ่นก็ใส่อยู่ครับ อันสะไบนางสีขาวนี่ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบขม ก็คือใส่ บีมื้อนั้นเอาไว้อยู่บ่ล่ะ
เอาไว้
เออ ใส่ตู้ไว้เด้ ต้มใส่น้ำปลาไว้ โอ้ย บีแท้เนาะ หยดติ๋งๆ เลย ใส่ปลาแดกพี่น้อง นี่ ว้า พู้นน่ะ เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ จ่อๆ พี่น้องเบิ่งจ่อๆ เอา เบิ่งใกล้ๆ พู้น บีบบักนาว น้ำแตกสวดๆ เลย เฮ้ย บักนาวน้อยนี่คักหลาย คุมื้อนี้บักนาวหน่วยใหญ่ๆ เปลือกหนาๆ มันอยากเป็น บ่แม่นว่ามันหอมนะพี่น้อง น้ำเปรี้ยวมันหลายอยู่ แต่ว่าความหอมของผิวเปลือกบักนาว มันสู้บักนาวน้อยเฮาบ่ได้ครับ
โคเลก่อน
โคเลให้เข้ากันก่อน
เดี๋ยวบักพริกสิปิวเข้าตา
มันสิปิวเข้าตา เอา โคเล โคเลพี่น้อง คือบ่มีสีแดง โอ้ ชิมมึงก่อนจั่งใส่
สีแดงอยู่ทางใต้
เดี๋ยวมันสิเผ็ด <laughs> โอ้ เผ็ดมาเลย อุกอังเอาเลยเด้อคือมื้อน่ะ กินข้าว
นั่งไห้ผู้เดียว
โอ้ย กินข้าวก็สิบ่แล้วเด้ เพราะว่าหยัง ออกฮ้อนปากวาบๆ เลย เอาผักหอมลงพี่น้องบัดนี้ หอมลงไป ตำก็แซ่บ ยำก็แซ่บครับ แต่มื้อนี้ลองเบิ่งก้อยก่อน ตำดูแหละ สะไบนาง ยำก็ยำแล้ว ลองก้อยส้มสะไบนาง หรือว่าสามสิบกลีบ หรือว่าผ้าขี้ริ้ว เอิ้นได้หลายแบบตั๊ว โอ้ บ่พอ เนี่ย พี่น้องก็ถามมาอยู่ว่าสูตรการเฮ็ดอาหารแต่ละอย่าง แต่ละอย่างที่บ่าวท้าวเฮ็ด บ่มีดอกครับ สูตรตายตัว <laughs> มีแต่สูตรบ่พอตื่ม <laughs> มีแต่สูตรบ่พอตื่มครับ สูตรเผยแพร่บ่ได้ <laughs> สูตรแซ่บไผแซ่บมันครับ โอ้ ใส่เบิ่ง ซิมเบิ่งดู เป็นจั่งใด
เข้ากันแล้วบ่
เข้ากันแล้วบ่ โอ้ ต่อนใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย ยำกรุบๆ บ่ทันเข้าปานใดนะ เบิ่ง แซ่บจ้วด
เผ็ดอยู่บ่ส่ำนี่
เอาพริกใส่อีกเนี่ย แต่มันเผ็ดอยู่ แต่ว่าเอาใส่อีก อยากได้เผ็ดๆ บุย พอแล้ว พอแล้ว
น่ะ เห็นบ่ว่ามันเผ็ด มันโตเลย
โอ้ย พุ้นน่ะ เอ้า ไป คนแล้ว ไปแซ่บๆ นำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ มา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ก้อยสะไบนาง ก้อยส้ม ก้อยเปรี้ยว เอ้า ก้อยเปรี้ยว โลหนึ่งครับพี่น้อง มา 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 ซดน้ำนำจักหน่อยครับมื้อนี้ เบิ่ง จูนพูนอยู่ โอ้ เข้าพริกเข้าเกลือแหละ หดลงแล้ว เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บางท่านเพิ่นก็สิก้อยขม แต่ว่ามื้อนี้ก้อยเปรี้ยว เอาแบบซดน้ำแกล้มกับผักหลายอย่างนี่ล่ะ โอ้ จักผักหยังแหน่นะครับ สิครึมๆ แหน่ แดดๆ แหน่ มืดๆ ใส่กันครับ แต่ว่ามีลม เอา มา กินข้าวเหนียวฮองท้องก่อนจักหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ ยำก็ยำแล้ว ตำก็ตำแล้ว ก้อยเบิ่งบัดนี้ สิเป็นจั่งใด นี่ บ่ได้ก้อยขมคืออยู่ในร้าน โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง ต่อนใหญ่ๆ ก้อยสะไบนางต่อนใหญ่ๆ 30 กีบขาว จั่งคัก กรุบๆ ดีครับ เนาะ ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กับผักหนอก บ้านบ่าวท้าวเอิ้นผักหนอก หลายหม่อง หลายหม่องเพิ่นว่าอิหยังเกาะ ใบบัวบกไปซั่น ฟังเสียงพี่น้อง ฟังเสียง เบิ่ง ลองเบิ่งผักขาก่อน เป็นจั่งใด ยอดอ่อนๆ กำลังพอดี นี่ มาเลยเว้ย ลองคอดีครับพี่น้อง ก้อยกะจวดคือกัน แซ่บจวดคือกัน ก้อยก็ได้ เด็ดเบิดเลยตัวนี้ อุ้ย พุ้นน่ะ <laughs> เป็นหยุ่งเป็นใหญ่ โอ้ โอ้ จวดอยู่ตัวนี้ เผ็ดจวด ว่าแต่เผ็ด กัดใส่แต่บักพริกว่าซั่น บัดนั้นแหละว่าเผ็ด กัดบักพริกใส่ว่าซั่น กินข้าวฮองท้องก่อนพี่น้อง ได้กันดึดๆๆ เลย <coughs> ผักขาแกล้ม ผักขาแกล้มก็เข้าท่าพี่น้อง กินกับตำกับยำเนี่ย โอ้ย คักอยู่เด้อ ผักขาเนี่ย เอ้า คันสิซดกะกระเทิน ยุบเอาแนวเลยพี่น้อง ผักกาดนี่มันกรอบดีอะ ฝั่งนี้มีแต่ผักกอก เบิ่ง เอ้า คือพันกันอ้อมล้อมเนี่ย เบิ่งก่อนนะ นี่ ออกเปรี้ยวๆ พี่น้องตัวนี้ กินกับก้อยปลา โอ้ คือมืด มืดครึ้มมาแล้วบัดนี้ <coughs> ฝนสิมาบ่ โอ้ย โอ้ย บ่ว่าแต่กินกับก้อยขม กินกับก้อยเปรี้ยวก็แซ่บ ใส่ผักหนอกมันยังคัก เข้าฮองท้องไว้เด้อพี่น้อง ยุบยาวเลยบัดนี้ เบิ่ง เอาตัวนี้ขึ้นมาเทิงมันก่อนนะ คืออยากยุบแต่ตัวนี้แท้ ผักขา ผักขา ผักสุภาพ ผักสุภาพ ผักขาว่าซั่น ผู้มักคือ <coughs> อิหยังเกาะ สะตอจั่งซี้ เอามากินกับก็แซ่บพี่น้อง คือบ่าวท้าวก็มักอยู่ แต่ว่ากินไปแล้ว <laughs> สาวสี <laughs> ไปนอนไกลๆ เด้อเจ้า ลาว <laughs> อันนี้คือกัน เบิ่ง ผักหนอกพันมันก่อนนะ จั่งใด๋ ผักหนอกนี่ก็ เบ้ย ขมจักหน่อย ขมอำลำจักหน่อย โอ้ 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 ตาสิเป็นห้อยๆ จักบาดหนึ่งครับพี่น้อง ข้างนี่ มื้อคืนแมงไม้เข้าตา สีตาตื่นมา เอ้า ตาตูบเลย <laughs> โอ้ย คัก จวด <laughs> นี่ล่ะที่มาของคำว่าแซ่บจวด พู้นน่ะ โอ้ย ต่อนนี้คักแท้ ต่อนใหญ่ๆ มันจั่งแซ่บพี่น้อง คันถ้ากินกับสาวสี ลาวกินนำบ่ได้ มันต่อนใหญ่แล้วว่ะ โอ้ กัดบักพริกเข้าไปหม่องหั่น จวดอยู่ตั๊วนี้ หลับตาฟังเอาตั๊วพี่น้อง ผักขา ใส่ทีละหลายๆ โลด อุ้ย โอ้ หัว คือยุบยากเป็นยุ่งเป็นใยแท้ <laughs> ฟังเสียงนะพี่น้อง เวลาเฮากินเข้าน้ำเข้าเนื้อมันสินัวๆ บ่ได้เอาทิชชู่มานำพี่น้อง โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เอาทิชชู่มานำมื้อนี้ เผลอเอามือ <laughs> ผักสุภาพนี่ ใส่กับอันนี้ แซ่บพี่น้อง ก็คือว่าเนาะ มักไผมักมัน ไผต่อย โอ้ น้องสาวต่อยมะม่วง โอ้ มะม่วงก้นซ้อนกำลังพี่น้อง คืออันที่บ่าวท้าวซั่วมื้อนั้น <laughs> กรุบๆ ดีขนาด โอ้ หลุดออกแต่อันนี้มัน โอ้ ยังอยู่ ยังอยู่ ไปลองมึงเด้อพี่น้อง โอ้ กรุบๆ ดีขนาด พู้นน่ะ ว่า นี่ กินตรงๆ นั่น ลืมปิดติ๊บข้าว <laughs> ลืมตัวเลยพี่น้อง พุงบินต่ำก็ได้ แซ่บๆ แซ่บๆ จวดๆ คักหลายพี่น้อง กัดบักพริกใส่จั่งเผ็ด บักพริกถุงมันใหญ่กับเผ็ดอยู่ส่ำหนึ่งนะครับ โอ้ย คักกรุบๆ เลย โลหนึ่ง <laughs> ฮะ ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ หลายๆ ท่านนะครับ หลายๆ ท่าน หลายๆ คนที่เพิ่น มื้อวานมื้อก่อนนะครับ เพิ่นแจ้งมานะครับ ไอ้เพจนะครับ เพจปลอมหนึ่ง ติ๊กต็อกหนึ่ง เอา กะขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่แจ้งข่าวแจ้งข่าวเนาะ ของบ่าวท้าวติ๊กต็อกบ่มีเด้อครับเด้อ บ่าวท้าวบ่ได้เล่นนะครับ เพจก็มีเพจเดียวนะครับ แฟนเพจนะครับ แฟนเพจบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มีเพจเดียว ผู้ติดตามตอนนี้ก็ โอ้ หลายเติบ บ่แม่นเกือบๆ ล้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ละมีเพจเดียวนะครับ แล้วก็มี Facebook ก็ชื่อบ่าวท้าว Hagna Channel เป็นภาษาไทยนะครับ แต่ว่าหมู่คือเต็มเลย <laughs> เอา ขอบคุณขอบคุณนะครับ พี่น้องที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ